เอาละครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง beechilling ครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปแนะนำวิธีการเล่น Monster Trainer นั่นเองครับ ซึ่งบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยหลักๆแล้วเล่นได้ทั้งหมด สอง เวอร์ชันนะครับ นั่นก็คือเวอร์ชัน Juggernaut นะครับ แล้วก็เวอร์ชันหก Protector นั่นเองครับทุกคน สอง เวอร์ชันนี้ก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับในวิธีของการเล่น แต่หลักๆเนี่ยก็คือเราก็ slow roll เนาะที่เลเวลเจ็ดเหมือนกันนั่นเองครับทุกคน ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับก็คือบอร์ดหก Juggernaut นั่นเองครับทุกคน แล้วก็เราจะเล่น carry จะเป็นคองมอหรือ Smolder ก็ได้นะครับในบอร์ดนี้บอร์ดหก Protector ก็เช่นกันครับ ส่วนถ้าเล่นบอร์ดแรมมัดเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงว่าเล่นเป็นเวอร์ชันไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าต้นเกมเล่นยังไง ในช่วงของต้นเกมนะครับเราจะเล่น Monster Trainer ได้ดีก็ต่อเมื่อเราได้มาเร็วทุกคน อย่างน้อยเนี่ย ไม่ควรเกินสองขีดสามนะ มันจะทำให้เราเลเวลช้าเกินไปครับ ถ้าเราได้หลังจากนี้นะ แล้วก็ตั้งบอร์ดนะครับ จะเป็น Protector ก็ได้ หรือจะบอร์ด Juggernaut ก็ได้นะครับ แต่บอร์ดที่ดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็นบอร์ด Juggernaut ที่ใช้ Artok เชื่อม Heavyweight นะครับ อันนี้คือ frontline เราเนี่ยจะตึงมากๆเลยนั่นเองครับทุกคน ต่อมานะครับในช่วงของกลางเกมเนี่ยก็คือเราจะขึ้นเลเวลไปนะครับ ที่เลเวลเจ็ดเนาะ แต่ถ้าเรามีลูลูแพรแล้วนะครับ ที่เลเวลหกเนี่ยสามารถ roll ให้ สอง ดาว หรือจะอัปเกรด frontline สอง ดาวก็ได้ถ้าเรามีตัวแพรนั่นเองครับ ตรงนี้เพื่อนๆจะตั้งเป็นบอร์ดหก Protector ก็ได้ หรือจะหก Juggernaut ก็ได้นะครับ ที่เลเวลเจ็ดมันขึ้นอยู่กับว่าเราได้เซตหรือได้คาซันเต้มานะครับ เพื่อที่จะได้ cap เป็น max cap หก Juggernaut กับหก Protector นั่นเองครับ แล้วก็เล่น slow roll เนาะ ถ้าเล่น Juggernaut เนี่ยก็ทำอูเดียสามนะครับ ถ้าเล่น Protector ก็ทำนีโกะสามนะครับ แล้วก็ลูลูเนี่ยก็จะเป็น Smolder กับคอกมอสามนั่นเองครับ ต่อมานะครับในช่วงของ late game รอบนี้เรามาดูเวอร์ชั่นเป็นหก Protector กันบ้างนะครับ ในระหว่างที่เรา roll เออผมแนะนำคือ roll ราคารกับจันนาไปด้วยนะครับ ถ้าเราเล่นเป็นเวอร์ชั่นหก Protector นะครับ พวกนี้เนี่ยสองตัวนี้จะทำให้ บอร์ดเราเนี่ยมีโอกาสได้ที่หนึ่งมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นเนี่ยก็เติมเป็นพวก Strategist ไปนะครับ ถ้าเราเล่นเป็นเวอร์ชัน Protector แต่ว่าถ้าไม่ใช่เวอร์ชัน Protector เนี่ยก็ cap เป็น Legendary Comp ไปก็ได้ อาจจะเติม Add ก็ได้ เพราะว่าเรามี ในส่วนของ อูเดียที่เป็น Duelist อยู่แล้ว หรือเราจะเติม Twitter Fate ไปก็ได้นะครับ ถ้าเรา High Roll เนาะ ก็หลักๆก็คือถ้าเราเล่น Protector ก็เติมเป็น Strategist เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ นั่นเองครับทุกคน แต่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบเวอร์ชันหก Protector มากกว่า Juggernaut นะครับ มาดูกันต่อในส่วนของไอเทมนะ ผมจัด tier ให้เหมือนเดิมนะครับทุกคน ในส่วนของ tier เนี่ยหลักๆแล้วนะครับ ผมชอบเลยก็คือกุนซู อันนี้สามารถเฟกคอกมอเฟก มากกว่าเก่งกว่านั่นเองครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเราให้ priority tank เนาะ แล้วก็ tier A เนี่ยนะครับก็จะเป็นพวก damage แล้วแต่ว่าเราเล่นคอกมอหรือ Smolder นั่นเองครับหลักๆเนี่ย item ก็จะประมาณนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นแนะนำให้ทำกุนซูเนาะ Smolder เนี่ยกุนซูก็เก่งกว่าโชจินนะครับทุกคน ต่อมานะครับก็คือในส่วนของ Augment นะครับผมจะให้ priority กับ Augment Econ กับ item เนี่ยพอๆกันนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เรา roll hit ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเนาะเพื่อนๆเนี่ย เลือกหยิบตามนี้ได้เลยนะ ผมจัด tier ให้แล้วนะ ก็ Pumping Up เนี่ยเก่งนะครับ ถ้าเป็นได้ Combat มาเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะหยิบ Pumping Up เสมอนะ มากกว่าแบบ Econ ด้วยซ้ำเพราะว่ายิ่งอยู่นานเนี่ย Pumping Up มันจะเก่งมากๆนะครับ ทุกคนหลัก tier ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของผลไม้นะ ของคอกมอกับ Smolder นะครับ ก็ Over ไนน์ เทาซัน เนี่ยผมชอบเล่นนะ แล้วก็ Efficient เนี่ยก็ดีนะครับ เพราะว่าใช้ mana น้อยลงหลักๆก็จะเป็น สอง อันนี้นะ ส่วนนิโก้กับเซตเนี่ยก็จะเป็น Round ทู Unstoppable นะครับ แล้วก็ Resistance นะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้ ส่วนแรมมัสเนี่ยก็ เลือกในส่วนของ Power Snack ที่เป็นแท้งตามปกติได้เลยนั่นเองครับทุกคน ต่อมาครับเรามาดูเวอร์ชันแรมมัสกันบ้างนะ วิธีการเล่นเนี่ยมันคือ Solo Level เจ็ด ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะ cap เล่นได้ สอง เวอร์ชันหลักๆ ก็คือเวอร์ชัน Sniper โลเคลินสามไปด้วยนะครับ หรือจะเล่นเป็นเวอร์ชัน Prodigy ก็โรมอสฮาสามไปด้วยนะครับ หลักๆเนี่ยเราเล่นแรมมัสทุเรียนน้อยของเราเนี่ยก็จะเล่นเป็น สอง เวอร์ชันนี้นะ ถ้า Prodigy ถ้า Sniper นะครับ เลือกเอาระหว่างว่าเรามีของ เอ ดี หรือ เอ พี นั่นเองครับทุกคนหลักๆก็จะประมาณนี้นะ ในส่วนของวิธีการเล่นแรมมัสนั่นเองครับ ซึ่งผมก็ได้มีคลิปการเล่นให้ดูด้วยนะ เดี๋ยวเรารับชมกัน แบบเพลินๆแบบละเอียดละเอียดกันได้เลยครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยนะครับทุกคนรอบนี้นะครับ Encounter เป็นในส่วนของการที่ได้รับสมบัติหลากหลาย ระดับในช่วงเริ่มต้นของแต่ละด่านครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ augment แรกเลยนะครับ เป็น augment สีเงินนะครับ การที่เราจะเล่นลูลูเนี่ย Monster Trainer นะครับ คือเราต้องได้มาเร็วนะครับ ถ้าได้เอ่อสองขีดหนึ่งเนี่ย ก่อนหน้านี้นะครับ จะดีมากๆนะทุกคน เพราะว่าเราจะได้เก็บเลเวลให้ตัวเราได้นะอ่าโลนะครับ ได้ Iron Asset อันนี้ดีมาก เพราะว่าจะทำให้เราได้ในส่วนของ Best in Slot นะครับทุกคน และผมก็จะเล่นเป็น Board Protector นะ แต่ตรงนี้ Bastion มันอัพ เราก็เล่น Bastion ก่อนได้เป็น frontline นะครับทุกคน ต่อการเล่นมันอัพอะนะครับ เป็น choice ที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ในการตั้งบอร์ดบอร์ดนี้เนาะ เดี๋ยวเราใช้ power snack นะครับ ก็คือ skill ใช้ mana น้อยๆลงเนี่ย อันนี้ผมหยิบบ่อย เพราะว่า Smolder นะครับ มันเป็นตัวที่สายยื้อเนาะ ก็คือเราต้องเผาไปเรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าอันนี้ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับ Smolder นะทุกคน เออ โอเค แล้วก็ทำเป็นกุนซูกับอีเวนชาวไปได้เลยนะครับ กุนซูถามว่าดีไหมก็ไม่ได้แย่นะ มันมีบิวเป็นกุนซู ไอ อี การ์ดเบรกโชจิน ไอ อี การ์ดเบรกเนี่ย มันจะ feel ประมาณเนี้ยนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเรามี item อะไร แต่สำหรับผมเนี่ยกุนซูกับโชจินไม่ได้ diff เท่าไหร่นะครับ มันจะ diff จริงๆเลยคือถ้าเราไม่ได้เล่นบอร์ด protector นะครับ ถ้าเราเล่นบอร์ด protector เนี่ยบอร์ดมันค่อนข้างอึด แล้วก็มีโล่ขาวเข้ามาช่วยทำกุนซูเนี่ยมันก็จะได้ scaling เนาะเนี่ย skill มันก็จะแบบไม่ได้แรงครับทุกคนเราต้องค่อยๆเก็บเลเวลมอนเราไปเรื่อยๆนะ เออสมอลเดอร์เนี่ยเนี่ยดูดิค่อยๆเผาค่อยๆเผาเนี่ยมันไม่ได้แรงครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะ แต่มันมี true damage ด้วยนะก็คือเผาเนี่ย burn baby burn ครับ มาที่สองขีดหกเลยนะครับ ผมก็ยังคงรักษา win streak ได้สี่ win streak อยู่นะครับ ถ้าชนะตรงนี้เนี่ยจะดีมากๆนะ ผมกดเลเวลเป็นเลเวลห้าแล้วนะครับ เพื่อทำให้แบบเราเล่น tempo ได้นะครับทุกคนบอร์ดเราเนี่ย ต้องรีบฆ่าตัวอีกฝ่ายให้ได้เยอะๆด้วยนะครับ จะได้เก็บเลเวลด้วยนะครับ ถ้าฆ่าตัวอีกฝ่ายได้น้อยเนี่ยก็อาจจะต้องหยิบ power snack ที่เพิ่มในส่วนของเลเวลอีก สิบห้า เลเวลที่ทำให้เราเลเวลสามสิบ เร็วๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยต้องรีบเร่งให้เลเวลสิบห้า ก่อนเลย ตรงนี้ก็ชนะไปครับได้ ห้า win streak นั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามอน drop อะไรให้เรานะครับทุกคน ได้เป็นหมัดเหรอ ไอ อี การ์ดเบรกได้ถูกปะ ตรงนี้ ขออีกชิ้นหนึ่งดีๆ โอเค ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับทุกคนแต่ก็ยังเล่นได้ โอเคเราได้สมอลเดอร์กับนิโกะมานะครับ โอ้โห เชนแม่งอัพลบหนึ่งนะทุกคนก็ใช้ก่อนได้เนาะ กดเลเวลไปเลยนะครับตรงนี้ เอาอะไรลงดี roll ก่อนนิดนึงอยากได้สมอลเดอร์สองนะ ตรงนี้จะดีมากนะ ถ้าได้สมอลเดอร์สองโอเค แต่ว่ามันไม่ได้ครับทุกคนก็น่าจะต้องเล่นแบบนี้ไปก่อนนะ เพราะลายมันอัพแต่ว่าตัวไม่ได้แบบสมอลเดอร์ไม่ได้อัพนะ ก็อาจจะแพ้ stage นี้ได้ แต่ว่าถือว่าเรา roll ไปแล้วครับ ผมไม่ค่อยอยากให้ roll ต่ำกว่า สามสิบ เพราะว่าเราต้องไปเล่น slow roll level เจ็ดนะครับ เรา roll ตรงนี้เนี่ยเพื่อ อย่างน้อยเนี่ยมันมีสมอลเดอร์แพร นะครับ เรา roll อัปเกรดให้น้องสองดาวเร็วๆอ่ะเออ มันจะได้แบบ stage นี้จะได้แบบชนะต่อได้เนาะ โอเค ตรงนี้ก็ชนะไปครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ augment ที่สองนะครับ เป็น augment ลุงโอ้โหโอเค มีตา protector ด้วยนะครับ ดีมากเพราะว่ามันได้ในส่วนของอันนี้ด้วยนะ แจ่มจัด ได้ตามาแล้วก็ได้คาเซนเต้มาครับทำให้เรา cap เป็นหกได้เลยนะ แล้วก็รวยมากๆนิโกะเป็นตัวแท้งไปเนาะ item ตรงนี้ ถ้าเราอยากเป็นหกคือเราต้องใส่ไอ้นี่ให้สมอลเดอร์เลย อันนี้ผมเล่นพลาดนะทุกคนผมแบบอ้าว มันก็ห้าดีวะเนี่ย ต้องถอดออก โอเค ลืมลืมลืม มันยังไม่ครบ โอเค ต้องใส่แบบนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยหาตัวมาลงนะ การที่เรามีตาเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องลงตัวกิกกี้ก็ได้นะทุกคน ก็ถือว่าดีอยู่ครับ เสียอย่างเดียวสมอลเดอร์ไม่สองนะครับ โอเค แล้วรอบนี้มาเจอจินนะครับ โห เป็นบอมเบิลด้วยว่ะ บอร์ดเรา เขาเป็นสองกุนซูอ่ะทุกคนแย่แล้วเขาสเกลกว่าเรานะ เขาเบิ้ลด้วย ครับ เป็นกุนซูแสงด้วยว่ะ โอเค น่าจะตุยนะครับ ตรงนี้น่าจะสติแตกครับ น่าจะโดนยิงแล้ว จินมันยิงแล้วเห็นปะปัง สามที เรียบร้อยครับ สมอลเดอร์ตุย โอเค สมอลเดอร์มันไม่สองแหละนะครับ ก็ กินสติเสียไปครับ แพ้ไป แต่ว่าผมไม่น่าจะ roll แล้วนะครับ ผมจะไป roll ทีเดียวเจ็ดเลย เพราะว่าบอร์ดเรามันอัปเกรดแล้วอ่ะ เออ ตรงนี้เราจะเลเวลเจ็ดแล้วนะครับ ผมมีคาม่าด้วยว่ะ ตรงนี้ผมอาจจะ roll นิดนึง เก็บ power snack ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราอีกอันนึงเราให้นิโกะ โอเคแล้วมีจันนามานะ อาจจะ เดี๋ยวเรา cap ใหม่ มีคาม่าเดี๋ยวทุกคน เจ็ด protector มันเกินมานะ แต่ว่าเราไม่น่าจะเล่นแล้วหรือเปล่า บางตัวเราต้องเอาออกนะครับ อาจจะเอาเคนดินออกดีไหม ใช้ power snack กันก่อนนะครับ ให้นิโก้เนาะ โอเค resistance ได้อยู่นะ ไม่ก็ selfish ครับ ดีหมดเลยอะเอา resistance แล้วกันเนาะ ไป คาม่าถือไว้ก่อนมีคนเล่นหรือเปล่าไม่รู้นะ เอาธนูใส่ให้จันนาครับ ผมชอบเล่นบอร์ดนี้แล้วออกเป็นในส่วนของ Void Staff ด้วยนะ เพราะว่า Smolder มันมี damage เอ พี ด้วยนะครับ ก็มีเฉดเผาไปได้แรงขึ้นน่ะ แต่ตรงนี้โอ้โห ไอ้แจ็คแม่งนั่งไล่ตัวเบะ โอ้ยมันทุบเรื่อยๆเลย แต่ว่าเราก็เผาอยู่นะดูดิ เราก็เผาเรื่อยๆอยู่นะ ไม่แย่เนี่ยเอ้ย โอเค มันไม่ได้ทุบเราเว้ยทุกคน โอ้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  ไหวไหม บึ้ม โอ้ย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  โอ้ยโดนเผาคืน บึ้ม โอ้โห นิดเดียวแม่ง <laughs> โอเค ไข่คาม่าไปครับ อะไรวะเนี่ย แพ้เฉย โอเค ระหว่างนี้เราก็ roll ไปเรื่อยนะครับ อัปเกรด unit เรานะ ราคาเราจะทำราคาสามด้วยนะครับพรุ่งนี้เราน่าจะเล่นไอ้นี่เพิ่มด้วยนะ เพราะว่าเราจะเล่น Strategist นะครับ buff damage เนาะ โอเค ผมว่าบอร์ดตรงนี้โอเคแล้วนะครับ เล่น Strategist ได้เลยนะ เพราะว่า Monster Trainer เนี่ยมันไม่ได้มี trait อะไรของมันอยู่แล้วนะครับ เราเอา Strategist หรือเอา Mentor มา buff น้องได้นะครับ ตรงนี้อยากได้ ไอ อี โอเค ราคา ไอ อี ไปเลยไปแรงๆอุ้ยแล้วราคาอัพเนี่ยเอาเรื่อง เทียเหรอเนี่ยไวสตาร์ฟ โอเคได้คาซันเต้ด้วยนะครับดูมันดอกเงินดิ โลเลยโลเลยเจาวานเล่นได้นะทุกคน จาวานโปรดิกเตอร์ก็เก่งครับโอเคแล้วคาซิตี้สองราคาจะสามอะไรวะเนี่ยสมอลเดอร์ไปไหนวะเนี่ยสมอลเดอร์สองเนี่ยพี่ มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยในเกมเนี่ย คาซันเต้เราอะไรอะ เราสองแหละสมอลเดอร์ไปไหนวะทุกคน โอเค แต่เรามีดุ๊บนะน่าจะได้อยู่ครับ อยากทุบดาบทิ้ง โหได้เทีย โอเคสมอลเดอร์หายอีกแล้วโอ้ my god เนี่ยมีความเสียหาย เอ พี ด้วยนะครับ ก็ โอยสตาร์ไปเลยนะครับ จาวานโพซิเตอร์เก่งมากนะมัน ซี ซี อ่ะ ซี ซี แล้วก็โล่แล้วก็เผื่อได้ ซี ซี อีกนะครับตรงนี้ก็ชนะไปครับ เอาวะ เลเวลอะไรวะเนี่ยสมอลเดอร์สเกลแม่งไม่มีคนเล่นนะเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันที่ augment สุดท้ายนะครับ Water Lotus นี่ดีมากนะผมชอบหยิบนะครับอุ้ยแม็กแคปเหรอ ไม่น่าใช่นะเออ Water Lotus คือมันก็คีย์แล้วก็ได้ mana คีย์ได้บ่อยขึ้นมันคีย์อยู่แล้วอะ วะน่าจะเป็น choice ที่ดีที่สุดนะทุกคน Ascension ไม่น่าใช้นะ ไปอันนี้แล้วกัน โอเคเดี๋ยวเรา roll กันครับ โอเคกว่าจะสองสภาพ กันนา ได้อยู่ได้อยู่ โอเคราคาสามครับมันจะสามแล้วล่ะผมเลยแบบ roll ให้มันฮิตไปเลย โอเคสามแล้วเร็วมากนะถือว่าเร็วอยู่แต่ว่าสมอลเดอร์น้องไม่มีเลยครับ เราถอด power snack ใหม่นะทุกคนหาอันดีๆนะครับ ราวทูเก่งแทงซีร่าเก่งนะครับเอาอะไรดี ราวทูก็ไม่แย่หรอวะ ไปราวทูดีกว่า ตรงนี้น่าจะค่อยๆทำ damage ไปเรื่อยครับ ไป เผาไปเรื่อย อันนี้คีเนาะทุกคนแล้วก็ mana ใช้น้อยลงอยู่แล้วมันก็ เป็นแบบ ใช้ mana น้อยลงก็ skill บ่อยขึ้นครับโหจะไหวป่ะน่ะ ตอนย่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเคได้อยู่ครับ กลับมาลอกแล้วครับตอนนี้เราเลเวลยี่สิบสองแล้วได้นิโกอีกหนึ่ง มาดูของในวงกันนะครับเหลืออะไรบ้างวะเนี่ยเหลือดาบกับ belt ถูกปะ น่าจะเอามาเป็นวอยเซครับกลับมา roll กันต่อครับทุกคน ทำวอยเซไปเลย โหเจ็ดคิดเท่ากับบิดครับเวลเก้าน่ากลัวจัดเจอเจ็ดคิดเท่ากับบิดครับมันสองหมดแล้วนี่ว่าอะไรน่าเวน ดีซินเฮ้ยผมไหวเปล่าวะเนี่ย ผมว่าถ้าผมสามดาวผมอาจจะไหวนะเฮ้ยอันนี้ก็ดูมีทรงอยู่เนี่ยเดี๋ยว เฮ้ยแปลกๆ แปลกๆน้องแปลกๆน้อง เจ็ดคีเจ้ากำบิดว่าไง ว่าไง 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 <laughs> อะไรอยู่เนี่ย นี่คือเขาสองดาวหมดเลยนะ เขาติดแทงเราแน่เลยว่ะทุกคน โอ้โห ตายเฉยครับ เจ็ดคีเจ้ากำบิดยังงงเลยตอนที่ผมแบบ ผมเล่นผมบอก what the fuck ลายแม่ง อมเงินกูปะเนี่ย โอเค เก็บไว้ตัวเดียวแล้วกันนะ โอ้สมอลเดอร์ไปไหนวะเนี่ย อย่ามาสู้กับบอร์ดยื้อนะ แต่รอบนี้ครับมาเจอ โอ้ย แซกเหรอเนี่ย โอ้ย เผาก่อน เผา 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 เราใช้ skill รัวๆอยู่แล้วครับ เป็นมังกรที่ พ่นไฟบ่อย เพราะว่ามี Water Lotus แล้วก็คีอยู่แล้วนะ แล้วก็ skill ใช้ mana น้อยลงจากผล Power Snack ครับ เก่งมากนะ เผารัวๆ เผารัวๆ โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามอน drop อะไรให้เรานะครับ ตรงนี้ จะได้ item ให้จันนาบ้างวะ เฮ้ย เรายังไม่มีตัดฮิวนี่ว่า ต้องทำตัดฮิวบ้างนะ เปิดของ โอเคแล้วแม่งไม่มีตัดฮิวว่ะ ต้องทุบของแล้วเนี่ย หรือเอาไงดีวะ ทุบอันนึงแล้วกัน โอเค ผมทำติดโคบให้ราคานะครับ มันสามด้วย หยิบธนูก่อนแล้วกันนะ แต่ไม่มีตัดฮิว อ๋อ มันไม่ต้องมีตัดฮิวแล้ว เพราะว่าสมอลเดอร์มันตัดฮิวแล้ว อะไรวะเนี่ย ผมงงเลยของผมวะ โอเค <laughs> ผมลืม ผมลืม สมอลเดอร์มันตัดฮิว โอเค ตอนแรกนึกว่าเล่นบอร์ดคอกมอ ถ้าคอกมอก็คือไม่ต้องมีเฉดนะครับ ตัวมัน สารพัดประโยชน์ครับ โอเค ไหวไหมไม่รู้ครับ ไม่น่าไหวนะ โดนฟิสโบนะครับโดน ราคาแม่ง scaling อังแองด้วยว่ะ แต่แม่งไม่มี damage สภาพ วู้ฮู้ ไฮไลท์ไปครับถ้ามีคอนเนี่ยอันนี้สามดาวแล้วเนี่ย แล้วสมอลเดอร์เราไปไหนจันนาก็จะสามครับ โอเค จันนาสามก่อน มีโกสามครับ โอ้โห สามทุกตัวยกเว้น carry แม่งขาดสองตัวถูกป่ะแล้วเพราะว่า เพราะว่าเรามีดุ๊กโอเค แล้วรอบนี้เจอดาเลียสสามแล้วนะ แต่ว่าไคสะยังนะครับ ไคสะเขาขาดเยอะ อุ้ย โดนอากาลิปาดแม่งมีซันไฟแม่งมาเผาเราด้วยวะ ว่ะค่อยๆค่อยๆเผาไป อุ้ย แต่โดน อากาลีนี่ไม่ค่อยดีว่ะ เผาก้อนเร็ว เผา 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 บูม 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 โอ๊ย ตายไปละ กระทืบ นี่
หมื่นสองอ่ะ ผมว่าเดี๋ยวเรา roll เลยดีกว่าครับ อ่ะแก้อุ้ยตัวเดียวโอเค แล้วจบเลยจบเลยจบเรื่องเลยจบเรื่องจบราว กดเลเวลไปเลยนะครับ ลงนี่ไป สตาร์ดิสเพิ่มนะครับ แล้วก็ใช้นุก สามดาวแล้วครับผม คิดหมดแล้วรอขึ้นเก้าเติม Strategist Enter Light มาแทน โอเค แล้วจินคนนี้ก็สามแล้วนะครับ เรามีบัมเบิลเรามีบัมเบิลเราเผาก่อนเราเผาก่อน เลเวลสามสิบสองแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเลเวลสามสิบต่อ stage ห้านะครับทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องได้มาเร็วๆนะ เผาเรื่อยๆเผาเรื่อยๆไป คือเลเวลสามสิบแล้วเก่งจัดอะ <laughs> โอเค จินไม่ไหวครับ เจอ How to Train Dragon ครับ มาดิสแมัช ไป เดี๋ยวผมมีตาที่เอ่อลงเป็นคลิปนะครับ ได้ Smolder level เยอะที่สุดตั้งแต่ผมเล่นมานะ เดี๋ยวรอติดตามเลยนะครับ ตรงนี้ในส่วนของ item top four แล้วนะครับตัดฮิวไม่จำเป็นต้องมีนะ โอเคเอ่อตีฟโกฟดีสุดมาครับตีฟโกฟดีโกฟดีสุดจะได้หรือเปล่า อุ้ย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 โดนนะเนี่ยเรียบร้อยดิตีฟโกฟโคตรดีบอร์ดนี้คือตีฟโกฟดีมาก รอขึ้นเวล รอขึ้นเวล เนี่ยตีฟโกฟแบบ สารพัดประโยชน์อะ โอเค แล้วรอบนี้เจอคนเวลเก้าครับ เป็น โอริจิยูมิซอนย่านะ เก่งอยู่นะคนนี้ อีซีไม่โดนนะ โอ้ยแรง โอ้ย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 เผาก่อนเผาก่อน โอ้ยโดนซอนย่าโดนอุ้ยมีลาวทูอ่ะ อย่าโดนตีอย่าโดนตี นี่อ่ะเสารับให้ เสารับจบ โอเค ชนะเวลเก้าครับขายทำอีคอนยี่สิบก่อนนะ เลเวลสามสิบหกครับ และรอบนี้ครับมาเจอคนเล่นซูพีมเซล โอ้โห ดู item อากาลิงานหยาบและโดนปาดดิครับ เฮ้ย เป็นปาดแล้ว เอื้อ เผาก้อน เผาก้อน โอ้ให้มันตาย เอ้ย มันปาดแล้ว โอ้จะตายแล้ว มันปาดจนเราจะตายแล้ว โอเค หายไปแล้ว เกือบนะเนี่ย โอเค ไหวอยู่นะ สแมัชครับผม ไปกันต่อ สามคนสุดท้ายนะครับ แล้วได้อะไรมา โอ้ my god ได้เงินมาครับ กดเวลเลยครับ นี่เป็นไง เล่นแบบปีศาจร้าย ลงไลท์ครับ ได้ mentor เพิ่มด้วย buff ตรงนี้คุ้มสุดๆไอ้นี่อัพ ไลท์ล็อก เอ่อ item ได้หมดเลย ผมว่าใจแอนก็ไม่แย่ เอาแท้งรับ รับจบ โอเค มาตีจาวาน อุ้ย มันโดดมาวะ อืมตายครับ แรงมากครับ สมอลเดอร์คิทีหน้าโยกเลย เฮ้ย อูเดีย เขาติดแทงเขาติดแทงเขาติดแทงนี่ไงโดนเนี่ยเผาไง ปับปับโดน meta หรอ โอเค อย่าให้ถึงมือ How to Train Dragon น่ะ โคตรเบียวเลยวะ <laughs> ตี strategist ครับ โอเคแล้วเจอตัวปลอมปะ เป็นยูมิอยู่ฝั่งนี้ผมว่าผมน่าจะสู้ได้นะเขาอยู่ฝั่งนี้นะ เขาต้องโดนเผาเรื่อยๆไงถ้าเขาอยู่ฝั่งนี้นะครับ เผาไปค่อยๆเผาเดี๋ยวก็ตายแต่เมื่อกี้เราต้องหลบ ไอเนี่ยปลอดภัยกว่านะปลอด แล้วก็เอาแท้งไปรับนะครับถ้าเราเจอ ซี พี นะครับ โอ้ยโอ้ยโอเค เหลือสองคนสุดท้ายนะครับ นี้ โลดีไหม โอเคแล้วมีจาวาน โลไม่ได้แล้ววะตรงนี้ได้แค่นี้โอเคแล้วมาเจอเลยครับเนี่ย ผมไม่ได้เอาแท้งไปรับ ถ้าผมไม่ได้เอาแท้งไปรับส่วนใหญ่ผมจะแพ้นะ มันจะยิงมาแล้ว ไหวไหม โอ้ย เผาก่อนเผาก่อน โอ้โหโอ้โหพอไม่ได้แท้งแบบจ่าๆไปรับนี่คือ โดนมันยิงนะเนี่ยฟิตโบน โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวจะเสาเห็นไหมแพ้ครับ ต้องเอาแท้งไปรับนะทุกคน โอเคมาดูของในวงกันนะครับอุ้ย วาวดิโปรเจคเตอร์วาวของอร่อย ได้ซีซีมา ที่สุดแล้วปะ ไป เราโลกันต่อครับจาวานสองหน่อย โอเคแล้วสองจริงครับ ใส่วาวไปโดนโดนโดนแน่นอนเดี๋ยวเราต้องเอาตัวแท้งจ่าๆไปรับนะครับให้ไอ เขาติดนะครับ frontline เนาะโอเค เราได้ target ยาสึโอะแล้ว ผมว่าผมน่าจะสู้ได้อยู่ปะอุ้ยไม่ได้ไปตีอะไรวะล่ะ อูเดีย เอาวะเราติดคานี่แล้วเราฮิวกลับมาใหม่ไง ซีซีไปเมื่อกี้อย่างคุ้มครับนี่โอ้ยโดนซีซีว่าแท้งเราแบบแท้งยังอยู่นะนี่แล้วโดน target ครับแรงมากครับนี่หายไปเลยครับเรียบร้อยครับและนี่ก็คือวิธีการเล่น Monster Trainer นะครับทุกคนเป็นเวอร์ชัน Smolder นะเดี๋ยวเวอร์ชันอื่นเนี่ยผมค่อยๆทยอยลงให้นะครับทุกคนยังไงก็รอติดตามไว้ด้วยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสำหรับตอนนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ Teamfight Tactics Mobile ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Teamfight Tactics Mobile บนเว็บ ซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้เลยพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richman Shop เท่านั้น